ไปดูความคืบหน้าคดีโครงการก่อสร้างตึกสตงแห่งใหม่ สรุปว่า ดีเอสไอ นะคะรับคดีนอมินีเป็นคดีพิเศษ ขณะที่รัฐมนตรีทวีนะคะก็สั่งตรวจเข้ม พบว่าบริษัทผู้ก่อสร้างเนี่ยเคยประมูลโครงการรัฐกว่า สิบ โครงการ เดี๋ยวช่วงนี้ไปชมคลิปวิดีโอค่ะ
ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบเรื่อง ไอ้ตึกถล่มตรงนี้แนวทางมันเป็นยังไงฮะท่านฮะ
คือเมื่อเกิดเหตุแบบนี้การช่วยเหลือชีวิต ของประชาชนเป็นเรื่องสูงสุด แต่ เราก็มีเอกภาพในการช่วยเหลือแล้ว แต่ว่าสาเหตุสำคัญคือ มันเป็นสาเหตุที่ มันเกิดขึ้นแห่งเดียวในประเทศไทย คือ ตึก อาคาร สามสิบ ชั้นเนี่ยที่ยัง อันอื่นไม่ถล่มทำไมมีถล่มมันก็ เราก็ต้องหาสาเหตุ ซึ่งสาเหตุจริงๆมันก็มีกฎหมาย ทราบว่า ดี เอส ไอ ได้รับเรื่องอย่างน้อยที่สุดก็เรื่อง การประกอบธุรกิจบุคคลต่างด้าวหรือเรียกว่าโนมินี ซึ่งโดยหลักกฎหมายเนี่ยก็มีเจตนา ในเรื่องเศรษฐกิจ เราจะเชิญชวนต่างชาติมาทำงานแต่ว่าขอให้ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยให้คนไทยได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติเอาไป
สี่เก้า
สี่สิบเก้า แต่ว่าเมื่อมี การ จะเอาไปหมดโดยเฉพาะเรียกว่าใช้โนมินีอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นความผิดแล้วก็ ในส่วนของกรมสอบสวนเนี่ย ในเรื่อง โนมินีเนี่ยถ้าตั้งแต่ ร้อยล้านขึ้นไปเนี่ย เราจะเข้าไปทำคือบริษัทที่จดทะเบียน ซึ่งในการสอบสวนเนี่ยกรมสอบสวนได้มีคดีจำนวนมาก แล้วเราก็ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด เมื่อผมเป็นอธิบดีตอนนั้นก็มีทำเรื่อง โนมินีเรื่องเรียกแก๊งเบดิโดสที่สมุย อันนั้นเป็นโนมินีเรื่องที่ดิน หลังจากนั้นเขาก็พัฒนาเป็นองค์ความรู้ขึ้นมา ก็เรื่องนี้ก็เท่าที่ ดี เอส ไอ ไปตรวจสอบแล้วพบว่า มีมูลน่าเชื่อว่ากระทำความผิด จึงได้รับเป็นคดีพิเศษแล้วพอรับเป็นคดีพิเศษก็ ความผิดอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องก็ต้องถูกสอบไปด้วยเช่น พระราชบัญญัติว่าประมูล หรือในเรื่องสินค้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ย ซึ่งจะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นการป้องกันเพราะถ้าการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานก็จะเกิดการตึกถล่มอย่างนี้เป็นต้นซึ่งขณะนี้กรมสอบสวนก็ทำเรื่องนี้อยู่ แล้ว ปัญหาเรื่อง โนมินีหรือปัญหาเรื่องการที่กลุ่ม นักธุรกิจที่มา มาเอาเปรียบอย่างเงี้ยก็ควรจะมีการตรวจสอบทั้งประเทศด้วย
แต่ทราบว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีการได้งานภาครัฐเนี่ยไปสิบกว่าตึกเนี่ยตรงนี้ ดีเอสไอมีข้อมูลหรือว่าท่านมีข้อมูลไหม
ดี เอส ไอ ต้องมีข้อมูลมากกว่าเราอยู่แล้วนะเพราะเวลาสอบสวนก็ต้องสอบรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด
ต้องเอาทุกตึกในประเทศไทยที่เขาได้รับงานไหมท่าน
มา เขาเวลาสอบสวนต้องประวัติ งานในอดีตต้องต้องรวบรวมมันเป็นหลักของของการสอบสวนอยู่แล้ว นิสัยพฤติกรรมของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยต้องรวบรวมทั้งหมดนะมันอยู่ในกฎหมายอยู่แล้ว
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าขณะนี้นะคะ ดี เอส ไอ ได้รับเรื่องตรวจสอบกรณีการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือนอมินีเป็นคดีพิเศษซึ่งโดยหลักกฎหมายกำหนดให้คนไทยจะต้องถือหุ้นอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างชาติถือได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่หากมีการหลีกเลี่ยงด้วยการใช้ตัวแทนคนไทยบังหน้าถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามนะคะ ดี เอส ไอ จะดำเนินการตรวจสอบบริษัทที่จดทะเบียนธุรกิจในลักษณะที่เข้าข่ายต้องมีสินทรัพย์ตามบัญชีการเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป โดยเบื้องต้นนะคะก็พบมูลความผิดที่น่าเชื่อถือว่ามีการกระทำความผิดจึงจะต้องพิจารณารับเป็นคดีพิเศษอีกทั้งหากมีการรับเป็นคดีพิเศษแล้วก็ความผิดอื่นที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยก็ต้องตรวจสอบไปด้วยอาทิเช่นของเรื่องการหัวประมูลเรื่องสินค้าไม่ได้มาตรฐานค่ะ ทางด้านพันตำรวจเอกทวีก็กล่าวเสริมนะคะว่าสำหรับการตรวจสอบบริษัทที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ดี เอส ไอ ก็ต้องไปดูว่าบริษัทนี้ไปร่วมค้ากับใครบ้างได้งานที่ไหนบ้างเราจะต้องตรวจสอบทั้งหมดจนสุดสายและได้รับรายงานนะคะว่าไม่ได้มีเพียงบริษัทเดียวแต่มีถึงสิบกว่าบริษัทที่มีการใช้กรรมการชุดเดียวกันที่เป็นคนไทยและใช้สถานที่เดียวกันค่ะ สำหรับเรื่องของบริษัทผู้ก่อสร้างที่เคยประมูลโครงการรัฐกว่า สิบ โครงการ ทางด้านพันตำรวจเอกทวีก็กล่าวนะคะว่าสำหรับกรณีที่มีรายละเอียดว่าบริษัทดังกล่าวนี้ได้รับงานภาครัฐไปกว่า สิบ โครงการ ส่วนนี้นะคะคดี ดี เอส ไอ เนี่ยก็มีข้อมูลอยู่แล้ว เพราะว่าในการตรวจสอบสอบสวนจะต้องมีการไปรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด เพราะฉะนั้นเวลาสอบสวนจะต้องดูประวัติผลงาน โครงการในอดีตของบริษัทด้วย พันตำรวจเอกทวีก็กล่าวย้ำนะคะว่าไม่ได้รู้สึกถึงความกังวลใจหนักใจในเรื่องการสอบสวนคดีนี้ถึงแม้ว่าบริษัทดังกล่าวจะเป็นบริษัทวิสาหกิจของประเทศจีนยืนยันว่าความยุติธรรมไม่ใช่ดูเรื่องคนใหญ่คนโตคนหนึ่งคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันต้องได้รับการคุ้มครองรวมไปถึงเรื่องวิศวกรที่เป็นชาวต่างชาติที่ใช้วีซ่านักศึกษาเข้ามาทำงานด้วยพนักงานสอบสวนก็ต้องตรวจสอบเช่นเดียวกัน ทางด้านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยนะคะว่าได้ใช้อำนาจได้ใช้อำนาจอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษรับดำเนินการคดีความผิดตามพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง หรือนอมินี ไว้เป็นคดีพิเศษเรียบร้อยแล้ว รวมถึงได้มีการเซ็นแต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกว่า สามสิบหก ราย โดยในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนัดหมายประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ภายหลังจากที่วันนี้พนักงานสอบสวนได้ไปดำเนินการสืบสวนสอบสวน ขยายผลและรวบรวมพยานหลักฐานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความผิดเรื่องนอมินี เพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ